สวัสดีนะคะ จากเมืองปารีสนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาเดินเที่ยวกับพี่ฝนอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มทัวร์เนาะที่เขาพาเที่ยวในเมืองเนาะ ในเมืองปารีสเนาะเขาก็จะเดินเที่ยวแบบนี้นะ เห็นไหม บรรยากาศตอนนี้นะก็ประมาณ9 โมงกว่าๆนะคะ ของเดือน เมษนั่นเองนะคะ เห็นไหมเขาเดินเที่ยวกันนะ มาถึงตรงนี้นะคะก็ พากัน explore นะจ๊ะปารีสนะจ๊ะ โอ๊ะ trottinette นะจ๊ะ trottinette คือชนแบบล้อแบบ my god เห็นไหม คุณเห็นไหม บอกแล้วว่าในการใช้ trottinette นะคะ คือแบบรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนาะมันก็แบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าอยู่ในเมืองนะ สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะทุกคน ตรงนี้นะคะเขาก็ จะสะดวกเหมือนกันนะ โอเค ก็คือจะมีพวกรถไฟ tram นั่นนู่นนี่ก็เยอะแยะ แต่คนที่จะใช้แบบสกูตเตอร์นี่ก็เยอะเหมือนกันเห็นไหมน่ากลัวมากเลย ไปเรา จะเดินข้ามถนนนั่นนู่นนี่มาอยู่ที่ปารีสนะ ก็จำเป็นต้องนะจำเป็นต้องแบบว่าคอยระมัดระวังนะ บางทีเขาไม่ได้แบบ
อีกตรงนี้นะคะ
ก็จะเป็นที่จอด รถเมล์นั่นเองนะคะ รถเมล์จอดรอผู้โดยสารนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ที่ซื้อนะคะ ที่ซื้อบัตร นะคะของ ตั๋ว รายวันนะคะ รายเดือนก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็จะมีภาษาฝรั่งเศสอ่ะก็จะเห็นหรือเปล่า มีภาษาฝรั่งเศส ภาษา อังกฤษ ภาษาเอสปานอนก็คือภาษาดัตช์แล้วก็ อิตาเลียโนนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ก็ ภาษาฝรั่งเศส อังกฤษ แล้วก็ภาษาสเปน ภาษาดัตช์แล้วก็ภาษาอิตาเลียนนะจ๊ะทุกคน ก็สามารถที่จะชาร์จบัตรได้สำหรับใครที่มีบัตรอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมาวางตรงนี้แล้วก็ จ่ายตรงนี้เลยนะจ๊ะ หรือว่า จะซื้อบัตรเนาะ ซื้อเป็นบัตรรายวันก็สามารถที่จะจ่ายเป็นเหรียญเป็นอะไรได้นะ ก็แล้วแต่ เห็นไหม ก็จะเป็นตู้แบบ เก่า แล้วก็ตู้แบบใหม่นะจ๊ะ ดูรถมอเตอร์ไซค์บ้านเขานะจ๊ะ ตรงนี้นะก็ จะเป็นรถเมโทรนะ ก็จะมีคน เข้าออก นะกันบ่อยมาก ดูต้นไม้นั่นนู่นนี่นะก็ เริ่มเขียวนะจ๊ะ ดอกไม้ ก็เริ่มปลูกนะจ๊ะ ก็เริ่มจะมีสีสันนะ เห็นไหมดอกไม้ ดูรถแทรมนะจ๊ะ ปั่นจักรยานกันนะ อันนั้นก็จะเป็นจักรยาน แล้วก็มีน้องอยู่ด้านหน้า นะทุกคนที่ฝรั่งเศสก็มีเหมือนกัน ปั่นจักรยานนะจ๊ะก็คือจะเป็น ทางที่ปั่นจักรยานนั่นเองนะคะ ทุกคน เขาก็จะแยกนะ แต่บางทีคนก็ respect บ้าง ไม่ respect บ้างนะ ก็น่ากลัวนะ มาที่ฝรั่งเศสนะทุกคน ก็จะให้ดูนะ ก็คือแบบ ยังบางทีนะก็ยังแบบยังแดงอยู่เลยอะไรเงี้ย ไฟจราจรยังแดงอยู่เลย คนก็ข้ามไปแล้วนะทุกคนก็คือแบบ เวลาข้ามถนนที่ประเทศฝรั่งเศสนะ ต้องดูให้ดีเลยนะอย่างเมื่อก่อนอย่างเมื่อกี้นี่นะที่เดิน โอเค เมื่อกี้ที่เดิน มาเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้ว ขนาดสีเขียวนะทุกคน คนต้องระวังนะ สีเขียวนะคะ ทุกคน ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ <laughs> ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง นี่แหละ เมืองปารีสนะคะ มาปารีสนะคะ ไม่ต้องช็อกนะคะ ก็คือเอามาให้ดูนะคะ ก็คือคนนะคะ ก็จะใช้รถสาธารณะกันก็ยังปั่นจักรยานเล่นทอร์ติเนต กันนะคะ ก็ ว่ากันไปเห็นไหมปั่นจักรยานอยู่ตรงกลางถนนเลยนะทุกคน คือแบบ โอเค เห็นไหมยังแดงอยู่ก็ยังเดินข้ามกันนะจ๊ะทุกคน <laughs> ไม่ต้องช็อก อันนี้ไม่แบบไม่ต้องช็อก นะ คนใช้จักรยานกันเยอะมากเห็นไหม มีน้องซ้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนะทุกคน เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทุกคน ไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่นะคะ มาเดินเที่ยวปารีสกันใหม่นะคะ สมมติถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้ อะไรแบบเรียวๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามพี่ฝนได้นะคะ ชมแบบ real time real นะจ๊ะเดี๋ยวพบกันค่ะ